ປັບກ້ອງກ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ເຮົາປັບ ເຮົາວາງໄວ້ດີແລ້ວຍັງໄປຍາກຢູ່ ໄປກໍໃສ່ຮູບໃສ່ພາບ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ທັກທາຍສະບາຍດີຍາມແລງເນາະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໃນຊ່ອງນ້ອງລັດ ຄຳແສງເໝືອນເດີມ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ FC ໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະມາພົບພໍ້ກັບຄຳແສງນ້ອງລັດພີ່ນ້ອງ ກະຄືມື້ນີ້ມາຢູ່ທີ່ຫ້ອງເຊົ່າເນາະ ໜ້າຫ້ອງເຊົ່າພີ່ນ້ອງ ຢູ່ປາກເຊນີ້ແຫຼະ. ຫາກະໄດ້ກັບມາຈາກບ້ານນ້ອງລັດເນາະ ກະໄປເຊື່ອວ່າໄປເຮັດບຸນ ໄປທຳບຸນ ໄປຈັດບຸນເນາະ ໄປຮັບແຂກວ່າຊັ້ນຊະເນາະ. ກະເຮັດຂະໜົມເຂົ້າຕົ້ມ ເຮັດເຂົ້າປຸ້ນ ເຮັດເຂົ້າໜົມຈີນ ເຮັດຊີ້ນ ເຮັດຊີ້ນ ເຮັດເນື້ອ ເຮັດຫຍັງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ສູ່ໝູ່ຄູ່ທີ່ໄປຢ້ຽມໄປຢາມເນາະ. ເພາະວ່າຝັ່ງລາວເຮົານີ້ ຄັນວ່າບຸນບ້ານໃດກະມີໝູ່ຄູ່ກະເຂົາກະຊິໄປຫຼິ້ນເຮືອນເນາະ. ໄປຫຼິ້ນເຮືອນກະກິນຂະໜົມຈີນ ກິນເນື້ອ ກິນອີ່ຫຍັງກະແລ້ວແຕ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກິນເຫຼ້າກິນເບຍໄປນຳຫັ້ນແຫຼະ. ກະໄດ້ກັບມາມື້ບ່າຍນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ກະ <laughs> ອັນວ່າຊິມາໃຫ້ມັນທັນອາກອຍເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ ໂທເສຍວ່າ ເອີ ມາ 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 ມາແລ້ວບໍ່ທັນຊ້ຳ ອາກອຍກໍພາເມືອເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນວ່າເມືອດ່ວນເນາະ ເພາະວ່າພໍ່ເພິ່ນຊິພາພໍ່ເມືອເຮືອນພຸ້ນນະ. ຫາກກໍບໍ່ໄດ້ຖາມຫຍັງຫຼາຍດອກ ຖາມແຕ່ວ່າເມືອແລ້ວບໍ່ສ່ຽວນະ ເມືອແລ້ວເນາະ ເພິ່ນຊິພາເມືອກັບເມືອດ່ວນເນາະ ເພາະວ່າພໍ່ຈັກຫຍັງແຫຼະ ມີແຕ່ວ່າກັບເມືອດ່ວນເນາະ ວຽກດ່ວນ ກໍຊິພາເອົາພໍ່ເມືອເຮືອນຫຍັງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ກໍເລີຍພາກັນກັບກ່ອນ ກໍບໍ່ທັນມາຖ່າຍຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຊ້ຳເນາະ. ເຫັນ FC ຫຼາຍໆຄົນກໍຖາມມາວ່າ ເປັນແນວໃດຄຳແສງຄືບໍ່ເຫັນໄປຖ່າຍຄລິບນຳອາກອຍເນາະ. ມັນແບບມັນຊວນກັນເນາະ ຄັນຢູ່ໄທກະ <coughs> ຢູ່ໄທກະຄຳແສງມາຮອດອຸບົນເນາະ ຄຳແສງລົງມາແຕ່ປາຈີນເນາະ ມາຮອດອຸບົນ ອາກ້ອຍກະຂຶ້ນໄປກັບອາລິຕາ ຂຶ້ນໄປພໍດີໄປ ອາກ້ອຍກໍຮອດມືດ ຄຳແສງກໍຮອດມືດ ພໍດີໄປຫຼິ້ນນຳກັນ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບໃຫ້ເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຊິເຫັນໃນຄລິບພີ່ຕາມນຳເນາະ ພີ່ຕາມກໍໄດ້ຖ່າຍຢູ່ ເພາະວ່າອາກ້ອຍຫັ້ນຢູ່ອີກມື້ເນາະ ເພາະວ່າຄຳແສງນະບໍ່ໄດ້ຢູ່ເນາະ ກໍເລີຍລົງມາກ່ອນ ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບ ແຕ່ວ່າໄດ້ຖ່າຍຮູບຖ່າຍຫຍັງໃຫ້ເບິ່ງ ໃຫ້ FC ເບິ່ງນຳຫັ້ນແຫຼະ. ຈັກໜ້ອຍ FC ຊິວ່າເປັນແນວໃດ ຄຽດກັນຊັງກັນບໍ່ເນາະ ບໍ່ເຫັນໄປຫາກັນ ມັນບໍ່ຕົງກັນພີ່ນ້ອງ. ພໍຄຳແສງຂ້າມມາ ຄຳແສງມາກ່ອນມື້ໜຶ່ງເນາະ ມາມື້ຊືນເນາະ ມື້ວານນີ້ກໍເລີຍ ไปเฮ็ดบุญบ้านอยู่บ้านน้องรัดเนาะอากอยก็ลงมามื้อวานบ่
แม่น มื้อวาน
แม่นแหละอากอยก็ลงมามื้อวานอากอยอยู่ปากเซเนาะก็นอนคืนหนึ่ง คำแสงพอดีคำแสงก็มามื้อเช้านี่มากับบ่ทันอากอยอากอยก็เมื่อก่อนพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะกันว่า อิหยังเขินว่า บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะบางคน FC ถามหานะพี่น้องเนาะเพราะว่า เฮาก็อยู่ร่วมกันมา หยังเขินว่าต้นกำเนิดว่าซั่นซะเนาะต้นกำเนิดก็จากเสี่ยวนั่นแหละบ่ได้ทิ่มบ่ได้ปากันดอกพี่น้อง ยังฮักยังแพงกันคือเก่า
แต่ว่าต่างคนต่างมีภาระหั้นแหละภาระมันบ่คือกันเนาะพี่น้องก็
แม่น คำแสงกะพร้าวมามื้อนี้หั่นว่าให้ว่าสิทันเสี่ยวเที่ยวก็ว่าเออทัน
เออ
บัดมาแล้วเพิ่นน่าจะได้รับสายทางบ้านเนาะก็เลยพาเมื่อด่วนเนาะคำแสงก็เอ้า มาบ่ทันซ้ำพี่น้องสวนทางกันน้อยหนึงพี่น้อง คำแสงมาฮอดนี่เพิ่นออกไปวิทย์ข้ามแม่น้ำซีไปแล้ว
แม่นน่าสิไป
อันบ้านยังอะ ฮอดสนามบินพุ่นแหละทางพุ่นเนาะกำลังออกรถออกไปชีวิตเมืองแล้วคำแสงกันเข้ามาเนาะโอ้ยพี่น้องสวนทางกันหน่อยหนึง
โพนทอง
ก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวคำแสงหาโอกาสหาเวลาขึ้นไปหาเสี่ยวอยู่ พุ่นแหละหาได้เว้าได้ปรึกษากันแล้วก็อากอยเนาะกับอลิตาคือกัน กับอลิตาก็
พู้นแหละท่าข้อยจ่อยก่อน <laughs>
อลิตาว่าไปไปไปเนาะอย่าไปขี่อันเกตสกี้บ่
จักแหล้วบ่เคยเห็นเนาะ
อยู่สวนอลิตา
บ่รู้
เอ้าเห็นเขาขี่บ่เห็นบ่
บ่รู้ชื่อนี่เห็นอยู่ขี้อันนั้นมันหั้นบ่รู้ชื่อ
เกต สเก็ตสกี้เก็ตสกี้บ่อย่างนี้แหละพี่น้องเนาะโต
Excuse
คำซีโต อากอยขี่แล้วก็ไผนี่ไผไปก็ขี่นะเนาะอยู่ในน้องนะคำแซงก็อยากไปขี่เนาะอลิตาว่าไปไปไป
อืม แม่น
<coughs> อ่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิมา อิหยังเว้าความรู้สึกพี่น้องเนาะรู้สึกความรู้สึกที่ ได้เดินทางไปพังไทยเนาะพี่น้องเนาะ เดินทางไปเชิญว่าไปทำงานก็แม่นไปเที่ยวก็แม่นพี่น้องเนาะทั้งสองอย่างพี่น้องเนาะ
อืม
ไปหาประสบการณ์ชีวิตหา ได้รสชาติ ของชีวิตหลายแห่งพี่น้องเนาะ ได้ทุกรสชาติเลยเนาะ สิว่าโอ้สุดยอดอีหลี
โอ้โคตร สุดๆเลยในชีวิตนะ
<laughs> สุดยอดอีหลีพี่น้องเนาะไปคราวนี้
ยังอย่างเดียวนี่แหละขึ้นเครื่องบินพี่น้องขี่มาแล้ว
อ้ายว่าสิให้ขึ้นได้พี่น้องตอนไปเนาะ
หักย้านเนาะอืม
บ่หานพี่น้องเนาะ
ย้าน
อ้ายอยู่สุราษฎร์ธานีเนาะว่าให้ขึ้นเครื่อง แต่บ่กล้าเนาะก็เลยนั่งรถทัวร์เอานี่แหละเฮาก็ บ้านนอกเนาะ
รถทัวร์ก็หรูแหละพี่น้องเอ้ย
<laughs> ญาติ ญาติพี่น้องเนาะบ่เคยขึ้นในชีวิตจัก ในชีวิตนี้บ่เคยขึ้นเครื่องจักเทื่อพี่น้องเนาะ แต่ก็มีโอกาสแต่ว่าอ้ายเพิ่นให้ขึ้นเฮาก็บ่ได้ขึ้นเนาะเฮาย้านเนาะ
อืม โอ้
ถ้าบัดหน้าซะ
<coughs> บัดแล้วก็ให้พาเลาพาไปขึ้นแล้วก็ลงมาบ่ต้องขี่
เออถ้าว่ามีคนไปนำเนาะก็สิห้ามอยู่เนาะ
แม่นเพราะว่า
แบบมีพี่ตามบ่หรือว่ามีอ้ายบ่
เราไปสองคน อืม
ขึ้นไปนำเฮาเฮาก็สิหารอยู่อันนี้ให้ขึ้นเดินทางสองคนก็สิพากันขึ้นเองจักอิหยังอิหยังยังตาย
แต่รถไฟก็ยัง <laughs> เกือบยังแบบได้ลงกันพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย
อ่ะพี่น้องกะสิมาบอกความรู้สึกเนาะเดินทางไปไทยพี่น้องขึ้นเหนือล่องใต้ ตะเวนตกตะเวนออกเนาะพี่น้องเนาะกะสุดๆแล้วพี่น้อง
ยังบ่ทันขึ้นเหนือ
สุดแฮงอีหลีเนาะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณเนาะขอบคุณอ้ายเอื้อยเบิดสุขุทุกคนพี่น้อง
แม่น
ขอบคุณอ้ายขอบคุณเอื้อยนั่นแหละที่ให้ความต้อนรับเป็นอย่างดีเนาะและก็
แม่น ที่เชิญเราไปเยี่ยมยามว่าซั่นซะเนาะ
แม่น ที่ให้โอกาสน้องๆเปิดโอกาสให้น้องๆได้ พบเห็นสิ่งใหม่ๆแล้วก็ได้ หยังเคิ้นว่าได้ผูกพันเนาะได้มีความฮักว่าซั่นซะเนาะกับอ้ายกับน้องเนาะ
แต่
แต่ละคนนี่พี่น้องเนาะ คำแสงก็บ่ทันได้ถือว่าซั่นซะเนาะสิว่าดีไปเบิดก็ บ่แม่นดอกเพราะว่ามันก็มีคนดีคนชั่วเนาะอยู่ลาวอยู่ไทยคือกันนั่นแหละแต่ว่าที่คำแสงได้ไปพบพ้อน่ะ
แม่นแต่ว่า มีแต่คนดีๆเด
ก็คือได้มีแต่คนดี้ๆพี่น้องเนาะ
อ
อ้ายเอื้อยแต่ละคนมีแต่คนดีๆพี่น้องเนาะ
บ่ว่าจะเป็นแม่ค้าชาวขายเนาะ
ดีเบิดพี่น้องดีเบิด
เอาแบบ น่ารักว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย คันบ้านเราก็น่ารัก
แม่นดีแฮงอีหลีแต่มันก็มีคนชั่วคนดีพี่น้องเนาะแต่เราบ่ทันได้ไปแบบ
น่ารักเบิดซุผู้ซุคน
ไปพบพ้อ คนเหล่านั้นเนาะ แต่ก็ดีแหละได้พ้อแต่คนดีพี่น้องเนาะดีใจหลายเนาะ ก็ขั้นตอนแรกก็ขอบคุณอ้ายตามเนาะผู้จัดการเฮานี่แหละขึ้นไป
CEO
แม่น อิหยังเคิ้นว่า ขาเข้าขาออก
<laughs> แบบคนส่งกันเนาะขาเข้าขาออก
ขาเข้าขาออกพี่น้องเนาะสิไปก็ต้องผ่านเพิ่นสิมาก็ต้องผ่านเพิ่นเนาะ
เอาคือฝนดินแบบ ฝนดินหรือ
ผู้ที่สองก็เป็น
น้ำลายจะนี่
พี่เมธีเนาะฝนมันย่อยๆมันเอาดิ
เจ้า บอก คนละว่าน้ำลายจะออกสิคน
ผู้ที่สองก็จะเป็นอ้ายเมธีเนาะหรือว่าพี่เมธีเนาะอยู่ทางสุราษฎร์พุ่นแหละพี่น้องโอ้ยเพิ่นสุดยอดแฮงอีหลี
อืม โอ้ย ว่าอะไรก็ยังอยากไปอีกเนาะ
พาเฮาไปแบบ ไปทะเลไป เด้อสิว่าแต่ละเกาะที่คำแสงมักแฮง
อี
คือเกาะภูเก็ตพี่น้องที่ได้ไปเนาะ
หาดอีหยังเกาะ
มักแฮ งอีหลีพี่น้องมักแฮงอีหลีมัก
หาดป่าตองเนาะ
หาดป่าตองหาด
ฝรั่งหลายแฮ
หลายหลาย 2-3 หาดเฮาไปเนาะ
งพี่น้องอยากได้ผัวฝรั่งเด้
โอ้โหมันก็กลัวพลังเนาะ
<laughs> โอ้ยฝรั่งยานฝรั่งเวนฝรั่งฝรั่ง
อย่าบอกว่าคักแฮงเนาะแต่เกาะพะงันนี่ก็สิเป็นรองเกาะสมุยนี่ก็
อืมเดี๋ยวเป็นรอง
เกาะสมุยนี่ก็เฮาผ่านซื่อๆเฮาบ่ทันได้เข้าเนาะ
เราบ่ทันได้เห็นเนาะ
ยังบ่ทันได้เห็นพี่น้องเนาะ
แม่นแต่ว่าเขาว่าเกาะสมุยนี่
แต่ว่าอยู่ เกาะสมุยนี่ก็อยากอันดับ
อันนี้เนาะ
อยาก
ต้นๆเนี่ย
อันนั้นคือกันได้พี่น้องดังคือกันได้แต่ว่า บ่ทันได้ไปพี่น้องได้ไปเกาะภูเก็ตก่อนเนาะโอ้ยอยากบอกว่าสุดยอดแฮงอีหลีภูเก็ต กับขี่เรือเฟอร์รี่พี่น้องโอ้ บ่เคยขี่เรือใหญ่อันนั้นจักเทื่อ
น้องรัดนี่วินหัวพี่น้อง
น้องรัดเมา
มันใหญ่ แบบ
มันใหญ่นะมันแบบโยกๆจักหน่อยมันโยกนั่นนี่ดิ
โอ้ย จนบ่กล้าเข้าห้องน้ำเพราะเราปวดเว้าก็อดเอาอยู่นะ
มันใหญ่จนรู้สึกว่ามันบ่ได้โยกเลยแต่ว่าเราสังเกตเบิ่งดีๆมันก็โยกมันโยกค่อยๆนั่นแหละนี่เพื่อมันใหญ่พี่น้อง
มัน อ่า แม่น เขาคอยขี่เนาะ อันแนมเห็นกันอยู่แต่ละเกาะนั่นแต่ว่าแบบคือว่าแหละคลื่นมันก็แรงแหน่ช่วงนั้นน่ะ
แม่น ก็ แล้วก็อ้ายเอื้อยทั้งอ้าย Khamseng แล้วก็ทั้ง เจ้านายเนาะทั้งอิหยังแหละทั้งพี่เมย์
อืม อืม
พี่สาวนั่นแหละอยู่กรุงเทพเนาะก็ขอบใจเบิดทุกคนเลยเด้อ แล้วก็อัน ต่อมาก็จะเป็น พี่อยู่โคราชเนาะ
แม่น
อยู่โคราชโอ้ยดีแฮงอีหลีพี่น้องอยู่โคราชอยู่
อืม
ปัก อยู่ปักธงชัยเนาะปักธงชัยอยู่อำเภอปักธงชัยเนาะ
ปักธงชัย แม่นนี่แหละของฝากเพิ่นพี่น้อง
อยู่จังหวัด
อิหยังมึง <laughs> รักนี่
โอ้ยมันบัง
อันนี้กระสอบอันนั้นซื่อๆเด้อแต่ในนี้มันจะเป็นแบบพวกขนมข้าวต้มเนาะแล้วก็มีไส้กรอก
ขนมของกินขนมข้าวต้มอะไรกันนี่
ก็กินอันเฮาก็เฮาสิบ่อันนั้นเนาะเฮาแกะออกแต่เรือนพี่ตาม ว่าใส่กล่องเฮากะว่าสิถือข้ามเอานะถ้าใส่กล่องน่ะมันสิเสียหลาย ก็เลยหัดใส่ถุงยางใส่กระสอบนั่นล่ะ
อ้ายเพิ่นฝากให้เป็นขนมข้าวต้มนี่แหละพอได้กินเนาะอ้ายเพิ่นว่าสิฝากมีฝากมาม่าให้
แหน่
พอได้ ฝากลงเฮือนพี่ตามนั่นแหละพอได้เอาไว้กินเวลาอ้ายๆเอื้อยไปพุ่นน่ะ
อืม
แล้วก็ขอบใจอ้ายทั้ง ปาจีนเนาะอำเภอหยังเกาะ อำเภอหยังลืม
ศรีมหาโพธิ์
ศรีมหาโพธิ์ศรีมหาโพธิ์ศรีมหาโพธิ์นี่แหละ อ้ายเป็นพี่ทัศน์พี่เลิงเนาะแล้วก็พี่สาวนำเนาะขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้
ขอบคุณหลายๆเนาะ
อจ้ะ
ครับที่อยู่โคราชนั่นแหละโอ้ยอ้ายอยู่ปักธงชัยดีแฮงพี่น้องดีแฮงเบิดสู่ทุกคนนั่นแหละดีแฮงอีหลี
โอ้ยดีแฮ ง เดี๋ยวสิมาเฮ็ดคลิปแจ้งอีกเทื่อหนึ่งในช่องน้องดัดเนาะ
แล้วก็ความรู้สึกพี่น้อง ความรู้สึกก็ กิน
ไม่ได้เหรอ
นะ เนาะพี่น้องความรู้สึกก็คือ จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเว้าบ่ถูก แบบ ตื้นตันเนาะ สิบอกว่าไปนี่ไปรอบนี้นี่โดนแฮงเนาะ ประมาณ
อืม
23ถึงมื้อมาเนาะแม่นบ่
อืม
22มื้อว่าซั่นซะพี่น้อง
22มื้อ
23ถึงมื้อมาเนาะ ก็22มื้อนั่นแหละโอ้ยสุดยอดแฮงอีหลี
เกือบเดือนเกือบเดือนพี่น้อง
เกือบเดือนพี่น้องเนาะบ่คิดบ่ครับบ่ฝันว่าสิได้ไปแบบ ไปโดนปานนี้อะนะ ตามที่วางแผนไว้ประมาณอาทิตย์กว่าๆเนาะ ตามที่ Khamseng วางแผนไว้ประมาณอาทิตย์กว่า
อืม
จั่งสิมาแต่ว่า บ่ได้มาพี่น้องมันก็ล่วงเลยไปเนาะเฮาก็ มันบ่แน่นอนว่าซั่นซะเนาะ สุดยอดแฮงอีหลีพี่น้องเนาะ สุด หลายจังหวัดเติบว่าซั่นซะอยู่ไทยเนาะเฮาได้ไปเนาะหลายจังหวัดแฮงพี่น้องเนาะ FC หลายๆคนก็ อยากให้ไปเยี่ยมไปยามพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยบางเทื่อ
แม่น
เฮาหัน
ขออภัย
เฮาแบบ
เพิ่นว่า
เวลามันบ่ตรงบ่ทันและอีกอย่างเฮาก็บ่ได้แบบบ่ได้ไปรถ
รถส่วนตัว
ส่วนตัวเนาะก็ไปนำอ้ายนำเอื้อยแล้วก็ไปนำสาย
แม่น
เฮาบ่ได้จักทางอิหยังเนาะ
อืม
ไปนำสายที่อ้ายๆเอื้อยแนะนำนั่นแหละ
แม่น
บางคนก็ว่าให้ไปหาอ้ายเอื้อยอยู่ให้ไปหาเนาะอยู่อันนั้นก็ให้ไปหาเนาะอยู่หลัง
รังสิตเอ๊ย
หลัง
หลังสวน
หลังสวน
รังสิต
ก็ให้ไปหาแต่ว่าบ่ได้ไปเนาะเพิ่นว่าให้ไปกินทุเรียนเพิ่นว่าสวนเพิ่นทุเรียนเต็มเลย
แม่นโอกาสหน้าเพิ่นว่า อืมเขากำลังเป็นเลยเนาะ
<coughs> บ่เว้าดอกพังไทยน่ะเขาอยากให้มันเกิดยามใดมันก็เกิดมากมายเนาะ
อืม เกิดทุกยามได้กินทุกยามพี่น้องกินทุกมื้อทุกเดือน
สุดยอดอีหลีพี่น้อง มะม่วงนี่อยากให้เกิด เดือนใดก็ได้เขาเฮ็ดเนาะเขาใส่มีปุ๋ยเนาะ
มันทันสมัยแรงเนาะ
บ่คือฝั่งลาวฝั่งลาวเฮานี่
ถ้าแต่ยาม
ฮอดแต่ยามมันเนาะฮอดยามนี่ก็มะม่วงนี่ก็นี่แหละยามนี้แหละกำลังใหญ่ว่าซั่นซะกำลังส่ำโปมือโปตีนเนาะ
จั่งสิได้กิน อา มะม่วงมะขาม
ผู้ ได้กินส่ำนี้เนาะ มะม่วงบ่คือทางเขานะทางเขาเขาสิแบบ
เป็นทุก
อยากให้เกิดฤดูใดเขาก็เกิดได้เนาะเกิดเดือนใดก็ได้เนาะ
เขาทันสมัยเนาะ
ทันสมัยมันมีปุ๋ยของมันเนาะ
บ่ว่าจะเป็น พวกเกษตรกรหรือว่าอัน ในเมืองโอ้ในเมืองนี่สุดยอดคือถนนเขานี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ
เออแม่พี่น้องความรู้สึกก็
ถนน
หนึ่งเนาะหนึ่งมานี่ถนนหนทางพี่น้องสิบอกว่าโอ้สุดยอดแรงอีหลี
มันแบบเอี่ยมโอ๊ย
คันว่าอยู่แถวเฮาก็
บอกบ่ถูก
ขนาดห้องเฮานี่ยังอันนั้นกว่า ยังบ่เรียบกว่า <laughs> ทางเขาพี่น้องเนาะ
อืม
หากแต่มันงามเนาะมันสิแบบโค้งแต่มีแบบลายเส้นลาย
อา ของทรงได้ดีหั้นนะเพราะว่า
ทรง ลายเขาเฮ็ดแบบแจ่มแจ้งเนาะแต่งามละเอียดพี่น้องถนนหนทางเขา อยากให้เห็นสะพานพี่น้องป๊าดโธ่
คักแรง
ตอนเข้ากรุงเทพพี่น้องเนาะไป ตอนไปสุราษฎร์นั่นไปเห็น อันสะพาน
อ่า
สูงๆนะ
เออ
สะพานข้ามแม่น้ำ ข้ามคลองบ่
แม่น้ำตาปี
เออแม่นน่ะ
สะพานข้ามแม่น้ำตาปีเออ
แม่นบ่ ตาปีอู้สูงแฮงพี่น้องคือเราถ่ายในคลิปนั่นแหละเอาโทรไปยืน
เป็นจั่งซี้โลด
ในนี่เลยพี่น้อง
สูงแรงส่ำขี่ยนต์พี่น้องเอ้ย
เขาสิเฮ็ดแบบเนินๆก็บ่ได้พี่น้องเขาเฮ็ดแบบโค้งขึ้นไปแล้วก็ลง
เอ้าคันมันเนินมันสิไกลเดะ
ฮะ
คันมันเนินแล้วมันสิไกล
เขาเฮ็ดแบบไปแล้วก็หักขึ้นแล้วก็ลงพี่น้องโอ้
อืม
สุดยอดแฮงอีหลี
ส่ำขึ้นภูเขาเนาะ
<laughs> สุดแฮงอีหลีพี่น้องหนึ่งในถนนหนทางเนาะก็อุโมงค์รถรางนี่แหละพี่น้องโอ้สุดยอดแฮงอีหลีสองมานี่ก็คือแบบ
แล้วก็อุโมงค์เขาเนาะ อืม
ตึกไฟแสงสีในเมืองเนาะ
อืม
ตึกใหญ่ๆ60 50-60ชั้นพี่น้องเนาะคือคอนโดอิหยังนี่แหละเนาะ
แม่น
แล้วก็ตึกใหญ่ๆใหญ่ๆแล้วก็อัน อิหยังเกาะที่เราไปย่างในกรุงเทพนะ
อิหยัง
ตึกอิหยังแหละ อัน อิหยัง เซ็นทรัล
บ่แม่น
บ่อิหยังแหละ
เอาหม้ออิหยังแหละ
เดอะมอลล์
เออหม้อ
ห้างพี่น้อง <laughs> ลืม ห้างเดอะมอลล์เนาะเดอะมอลล์งามวงวานบ่ งามเดอะมอลล์เนาะห้างเดอะมอลล์งามวงวานเนาะพี่น้องป๊าโธ่
แม่น อืม แต่ก็ อยู่โคราชเนาะ
เอออันนั้นเป็นเซ็นทรัล
อยู่โคราชนี่ก็คือเทินๆบ่แม่นเซ็นทรัลเซ็นทรัลก็ต่างอีกมันเทินๆนั่นแหละ ที่มันมีอันหอคอยที่ว่าเราขึ้นไปนะพี่น้อง
อยู่โคราช
เออที่ว่าเขาอัน
หอคอยที่ติดอันดับ
ยิงกันน่ะนะ
5บ่
แม่น
อันดับ5ที่ขึ้นไปหอคอยที่สูง
โอ้ตึกเต็มเนาะ
ที่สุดอันดับ5เนาะพี่น้องว้า
ของกินก็มีเพียบเลย
สูงกว่าอัน หอโหวตอยู่ร้อยเอ็ดอีกพี่น้อง
อืม
สุดยอดแฮงอีหลี บ่อยากเว้าเลยแบบความรู้สึกแบบ จักสิว่าจั่งใดพี่น้อง <coughs> ความรู้สึกเว้าบ่ออกเลยเนาะบ่เคยได้ไปสัมผัสแบบนี้เนาะก็ได้ไปมันก็ เปลี่ยน เชิญว่า อิหยัง โอกาสดีๆเนาะ โอกาสดีๆที่ได้รับก็สุดยอดอีหลีพี่น้องเนาะในชีวิตนี้ก็ คำแสงก็ความฝันคำแสงก็คือทะเลเนาะก็ได้ไปมาแล้วพี่น้องเนาะ ทะเลนี่สุดยอดในชีวิต คำเนาะคำแสงมีความฝันตั้งแต่น้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ อยากไปทะเลอยากเห็นทะเลเนาะก็ได้เห็นแล้วพี่น้องเนาะสมใจแฮงอีหลี <coughs>
อืมรัสเซีย
ก็ แม่น ได้ไปเมืองไทยได้เห็นทะเล โอ้สุดยอดได้ไปชิมเบิ่งเบิดทุกบ่อนพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นทั้งอันดามันเนาะทะเลอันดามันแล้วก็ทั้ง
อืม อ่าวไทย
ทะเลอ่าวไทยเนาะ แต่รสชาตินี่อันดามันจะเข้มกว่าเนาะตามที่ชิมเบิ่งเด้พี่น้องเนาะ
เค็ม
ชิมเบิ่งมีลักชิมเบิ่งอยู่ดอกมันเข้ามาเนาะเฮาก็แจ๊ะๆเบิ่งมันก็
อืม เจ้าแจ๊ะข่อยกลืน <laughs> เจ้าแจ๊ะข่อยกลืน
น้องรัดกลืนได้กึกสองกึก อิ่มหนึ่งน้องรัดกินน้ำทะเล ก็ จักสิว่าจั่งใดเนาะ
อืม
อันดามัน ก็ได้ชิมอ่าวไทยก็ได้ชิม
แม่น
อันดามันมันจะออกเข้มๆกว่าพี่น้องเนาะแล้วก็มาชิมเบิ่งอยู่อ่าวไทยอ่าวไทยบ่เข้มปานใดพี่น้องธรรมดาเนาะแต่ว่าอ่าวไทยนี่ บ่ใสเนาะอยู่อันดามันใสกว่าเนาะบ่อนเฮาไป
อืมอันนั้นมันใส่
เกาะภูเก็ตน่ะใสใสกว่าพี่น้องเนาะตามเบิ่งในคลิปได้เลยพี่น้องเนาะ
แม่น
คำแสงเอากล้องลงไปน้ำเนาะมันสิเห็นแบบใสแฮงอีหลี อยู่หมดอยู่พี่นี่พลัง
พลัง
อยู่พุ่นนี่เห็นแน่แนมเห็นเลย
เห็นขา
เห็นไวๆอยู่ไวเลย แต่อยู่ อ่าวไทยอยู่เฮาไปนั่น
อืมระยอง
อิหยังก็ ระยอง ตัวน่าจะบ่ใสปานใดเนาะเอากล้องลงนี่ก็ยังแนมเห็นเฮานี่ยังอยากสิมั่วๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ใสอยู่
เห็นแต่ตัวเอง อ่าอันนี้เบิ่งนี่ใสอยู่แต่ว่ากล้องลงนี่
แม่นเฮาแนมเบิ่งนี่ใสอยู่แต่ว่าเฮากล้องลงนี่มันอยากมั่วๆจักหน่อยเนาะก็ใสแหละพี่น้อง
มืด มัว แม่นเขาว่าเอาอิหยังน้องรัดคือบ่หายน้ำกับทรายเมื่ออันนั้นมันเซยเด้อพี่น้องกลืนลงท้องลงโลด
รัดขึ้น
<laughs> อยู่นำเราตลอดไป
น้องรัดกินไหวพอให้สิหาแต่เอามาหยังเนาะ
หาแต่ใส่ขวดมันสิเหี่ยมันสิแตกพี่น้องกลืนโลดมันจั่งบ่เหี่ยไปไส <laughs> เป็นคำๆกันพี่น้อง
นั่นแหละพี่น้องความรู้สึกเนาะก็ ดีใจตื่นเต้นเนาะ ตื่นเต้นแล้วก็มี อบอุ่นว่าซั่นซะไปหาอ้ายๆเอื้อยก็อบอุ่นมีแบบอ้าย เพิ่นต้อนรับดีแรงอีหลีเนาะแต่ละคนก็โอ้ยจนแบบจนเฮาเกรงใจเนาะ จนเฮาเกรงใจพี่น้องอยากบอกว่าคนไทยนี่
แม่น
สุดยอดแรงอีหลี คันแบบว่าคันได้ฮักไผแล้วก็แบบ ทุ่มเนาะทุ่มสุดโต คักอีหลีพี่น้อง จนเฮาแบบ เพิ่นก็ขอให้อยู่เด้พี่น้องเนาะอยู่สุราษฎร์ฮะอ้ายเพิ่นว่าอยู่ต่ออีกบ่อยากให้อยู่แม่นอ้ายเอื้อยแต่ละคนนั่นแหละเพิ่นก็
แม่นอยู่ไสก็ให้อยู่ แม่น
อยากให้อยู่ต่อแหละแต่ว่าเฮาแบบ
อัน
เฮาอยู่ไปก็
อืม
มันจักเป็นจั่งใดมันแบบมันเกรงใจแบบ
ก็อยากอยู่อยู่แต่ว่า
แม่น
มันนี่ถ้าเราอยู่เพราะว่ามันสิเน่าปะแล้ว
แต่ก็มีอิหยังเคิ้นว่า ธุระที่บ้าน
แม่น
เวียกอยู่บ้านเนาะ
แล้วก็ไปหน้าห่วงหนัง
ก็สิพาเมืออันนี้ก็มื้ออื่นนี่ก็สิเมือแต่ดึกๆพี่น้องเนาะเมือฮอดบ้าน Khamseng ก็
ไปสวน
ไปโกนมันเนาะโกนมัน ก็ขายมันได้พุ่นแหละพี่น้องจักสิหาโอกาสไปใหม่เนาะ ก็สิไปอันนี้ก่อนพี่น้องเนาะขายมันได้เงินก็สิขึ้นไปหาเสี่ยวก่อนเนาะอยากไปบ้านอากอยบ้านนาริตาเนาะ
ว่าเงินแต่ก่อนหั้นเบิดเนาะ
อยากไป เพราะว่า Khamseng ได้เอ่ยปากไว้หลายเทื่อเลยพี่น้องก็บ่มีโอกาสได้ไปเนาะ
อืม
ตอนนี้ก็เมื่อกนมันขายมันก่อนแต่ว่ามันก็เน่าหลายพี่น้องบ่ฮู้สิได้อิหยังได้หลายปานใดเนาะ
อืม
ถ้าเบิ่งพี่น้องเนาะเพราะว่าสวนต้นที่สองนี่ก็ เน่าหลายอีหลีพี่น้องจน Khamseng บ่อยากกลพุ่นแหละแต่มันจำเป็นแล้วเด้เอาจากอ้ายรับจากอ้ายมาเลย
รับปากแล้วเนาะ
อ้ายก็อยู่ไทยเนาะก็เลยว่ากลได้เท่าใดก็ แบ่งกันเนาะ แต่ค่าสวนเขาก็4,000แหละ บ่ฮู้ว่าสิได้
กวนได้ 2,000 นี่ก็โอเคอยู่เนาะ
ได้จัก 6-7 พัน โอ้
สิไปวาง 6-7 พัน
2,000 โอ้ของมันได้
โอ้ยได้ทั้งการมันน่ะ สิได้อยู่
เนาะพี่น้องก็ ประมาณนั้นแหละ ดีใจแฮงอยากบอกว่า บ่เคยได้รับความรู้สึก แบบดีๆเนาะอบอุ่นแล้วก็แบบ
ความรัก
ตื่นเต้นบ่เคยตื่นเต้นปานนี้จักเทื่อพี่น้องเนาะไปบ่อนใดก็แบบ มีแต่สิ่งแปลกใหม่พี่น้องเนาะมีแต่สิ่งแบบแปลกๆมีแต่สิ่งครั้งแรกหมดว่าซั่นซะพี่น้องเนาะมันก็เฮ็ดให้เราตื่นเต้นตื่นเต้นเสมอเนาะตื่นเต้นและอีกอย่างเราเดินทางกันสองคนเนาะ มันสิแฮ่งตื่นเต้นไปใหญ่พี่น้อง
แม่น
<laughs> เว้าบ่ถูกเลย ก็ อยากขอบคุณเนาะขอบคุณอ้ายเอื้อยเบิดทุกคนน่ะและก็ FC ที่ คอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อยากขอบคุณเบิดซุผู้ซุคนเนาะพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแหละที่ติดตามและก็ให้กำลังใจ เฮาก็สิเฮ็ด คลิปดีๆให้เบิ่งเนาะ เฮ็ด สุดโตนั่นแหละพี่น้องเนาะเฮ็ดคลิปดีๆให้เบิ่งพี่น้อง อ่ะเว้าหยังบ่ออกพี่น้องเนาะ เว้าขึ้นมาแล้วก็แบบ มัน คิดเห็นภาพนะเพราะว่าไปอยู่โดนแฮงกลับมานี่บ่จักสิเฮ็ดอิหยังพี่น้องเนาะมันยังงงๆอยู่ กลับมาฝั่งลาวเฮ็ดหยังบ่ถูกเนาะ มันยังงงๆอยู่กับฝั่งไทยเนาะเพราะว่าเราไปอยู่กะโดนเติบมันก็จะความรู้สึกมันก็แตกต่างได้พี่น้องมา ก็บ่ได้ถ่ายคลิปลงซะมื้อวานนี้เนาะก็ไปพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้แหน่สอง อ้ายน้อง คำแสงกับแฟน
เดี๋ยวเขาเข้าใจผิด FC มาคอมเมนต์สองรัด น้องรัดมีแฟนแล้วบ่ว่าซั่น ไปพี่น้อง
เป็นกำลังใจให้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย